เพื่อไรเพื่อไร
มาตีนึงว่ะขวามืออ่ะ มึงโดนแน่
อ่าฮะ มันมาแล้วครับมันมา
ตั้งใจเล่นก่อนนะครับ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาลงที่เมืองหมู่บ้านโคโนฮะคือเก่านะครับ โอ้โหเต็มท้องฟ้ากันเลยครับผม
เฮ้ยจับกบก่อนเลยว่ะ
เอียงก็
จับกบจับกบ จับกบหา skill ก่อนเดี๋ยวไปซอยนะ
กูไม่ได้ลงไฟกันมันอ่ะ
จับกบก่อนเลยครับพี่น้องเอ้ย
ต้องเด้งลบมันก่อน มันลงทางเทิงหรือเปล่าวะมันลงมองปลาขึ้นนะเดะหรือเปล่าวะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันเทิงสุดเลยอ่ะ
ขอของหน่อย
ลงขวาขวาตรงจุดสองตัวนะขวา
ต้องฝากกันแล้วนี่ว่า อืม มันแล่นมาแล้วนะ
ดาวดาวดาว
skill cooldown อยู่
สวย
เฮ้ยเหมือนจะมาอีกตัวนึงหรือเปล่าวะ
สวยสวย
เล่นกันเลย
กระสุนวงจับ
เฮ้ย
skill สนามแม่เหล็กเลย
ดาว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 
ดาวนึง
เหลือกับตัวสองตัวเออน่าจะเหลือตัวนึงได้ดาวสองแล้วตัวเนี้ย
มันเหมือนจะลอยมาลง
เฮ้ยโยนกันเลยโยนกันเลย อยู่ในบ้านเนี่ย
เอาเลยเดี๋ยวกันยิงเถอะขึ้นฟ้า
เฮ้ย
ดาวดาวขึ้นฟ้าดาวนึง
เฮ้ยอีกตัวนึง
skill cooldown อยู่
เอาสัตว์มัน
มันจะได้บันนี้เจ้าหนีแล้ว
บัดทีนี้มึงสิไปไสบัดทีนี้ มึงสิไปไสมึงสิไปไสมันติดโตคอบักลามึงสิไปไส
ไม่โลดแน่เออบดีมึงจะไปไส
เออบัดทีนี้ มึงสิออกไปทางใด
เอาเด้ มึงจะไปไส
สวย
บัตรีบัตรี
อ่า หวานจุ้ยหวานจุ้ย มันนั่นแหละออกไปได้อีนะเนี่ยมัน
รอดไปได้ตัวนึงอ่ะ
ตาย เออเอาไปได้สองเลยมั้ง
เออว่ะตัวยิง
มันเกิดมันตายหมดเลยสี่คนอ่ะ
กันยิงอยู่นี่ว่ะ เออแมนแมนแมน
ตายเบิดตายเบิดเลย
ใช้ซองใหม่ก่อน แบกแหน่ไม่เล่นกับผู้เล่นใหม่ครับโทษทีเด้อ นะโดเนทเล่นได้ครับผมตอนนี้ที่ว่างหนึ่งนะ
แค่ได้มาสกุระขอหน่อยเด้อ
เออ หาจับกบอ่ะอยู่หอกาได้สองชื่อมั้ง
อืม
จับกบไปจับกบ
ไอ้โชนไอ้โชน ตัวปิดเสียงกันอยู่ในเกมก็ได้นะ เปิดไปก่อน
ปิดอยู่ในเกมอ่ะ
อยากได้เงินซื้อ item
ตัวมีต้องก็ได้ไหมมีเปิดละ
อืม
เสียงมันออกข้างนอกว่ะ ไป
มาพี่โดนมาหอนาฬิกาพี่
ปะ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 
หอนาฬิกาไอ้มาเลย ไปหาจับกบก่อน
น้ำมาน้ำมา ตอนนี้มีกระสุนวงจักรแล้ว
สองพี่น้องคู่โหดใช่ครับรันครับ
เพิ่งกระสือคือสีมยังบ่มี
มันจะไม่ได้คนมา
มีแต่คนมาทางนี้ไอ้นั่นต้องหนีไปทางหอดูดาวแน่เลยว่ะ สองตัวนั้นน่ะ แต่ทางนี้เราน่าจะไปวงฟ้าต่อแล้ว
อืม
ไปวงสีฟ้าไปวงสีฟ้า อืมอืมอืม
อ่ะเจอเอ็กซ์แปดหรือสกาบอะไรเลย
อืม
นี่ไงมันจะได้ละ ดีคุณภาพดี หรือมันได้กบแค่อันเดียววะข้างขวาตัวกบตัวนึงอ่ะ
ไป ที่เลยว่าไม่เคยสังเกตกบเลยกบยังมองเลยวะ
นี่ไง
พบศัตรูแล้ว
ไอแผ่นพาเนี่ย จับกบเลย
พบศัตรูแล้ว
อ๋ออยู่ข้างล่าง
จับกบเลย พี่โทนไปโรงงานนะพี่
ปึ๊บ บ่แม่น
เองล่างดี
ไปที่คลัง
ว่ะเป็นกระทา
กว่า
แสง
กระทาอหย่างก็ไม่รู้
เองล่างอีก มา เป็นยังไงเจอแล้วเนี่ยมาซากุระเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เอาเก็บมาที่ตัวได้ถือไปอยู่ตอนเนี้ย
สื่อจักสกิลปัญญาอ่อนอะ
เอามางั้นอ่ะ
มา
อ่ะมัน
ไปเลย ตามมาเด้อไอ้โทนไอ้โทนน้ำมาเด้อ
ตัววงฟ้า วงฟ้า มีภัยหรือเปล่า
ผมงีบเลยว่ะ
มีภัยหรือเปล่า ทำไมมันเงียบแท้
สกิลอะไรเนี่ยเป็นพา
มันคนมันไปอยู่ไสเบิด คนมันเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงยิงว่ะ
ตัวยิง
เครื่องเนินแน่นอนเลย
ไอ้โทหรือเปล่าวะ
น่าจะไม่ใช่นะทางไปโรงเรียนหรือเปล่า
จักว่ะ
กิล cooldown อยู่
มาดิของเต็มกระเป๋าแล้วทางหุ่นทางหุ่น
เฮ้ยเออข้างหน้ากูว่ะ
ขอของหน่อยใช้
เฮ้ยมีคนโพบมานำ
skill สนามแม่เหล็กเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แกนซากุระหันปักษา
มันเรื่องเขานะ
มาดิ
สองตัวสองตัวดาวนึงเฮ้ยดาวอ่ะชุบได้สวย
ดาวอีกนึงดาวอีกนึง
ไปเนี่ย
สวยพี่โทษสวย
มันสีเดือดตัวเดียว
ขอบคุณนะ
ตายไปสามอ่ะ
เออไอ้ซ้าย
ไอ้ยซ้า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 ยลึก
ดาวดาวดาว
ดาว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 
ขวาขวาชุบขวาชุบขวาชุบ
เฮ้ย
ขอของหน่อย
ขวาชุบ
เอามันก็ซุบได้ว่ะ
ไม่เดี๋ยวมันตั้งไอ้โวอ่ะ
มันดาวสองไม่ใช่เหรอวะ
นี่มันซุปหรือมีในซุปปะ ไม่แต่มันตั้งไอ้โวนะ
ดาวกระจายไปละ
เอ้ยนี่ไงซุปอีหลี
ไปที่คลังแสง
ดาวดาวดาว
สวย อืมอืม
ปามาดปามาดอยู่บ้านแรกของนะ
เอ้ยเดี๋ยวเอาอยู่มองซุปมันกับอยู่มองซุปมันกับอันนี้คือเดียวว่ะ
นี่มีคานเฮาไปซื้อ
อ๋อคันเฮาซื้อ
เออ อยู่ในตู้เลยมันอยู่ในตู้ ต่อไปมันอยู่ในตู้สองตัว
ตัวเข้าไปในตู้ก็ได้นะ
ขอของหน่อย
ได้เลย เฮ้ย มีไหม
มันซุปหรือยังวะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ยัง
ขอของหน่อย ช่วยด้วย
เอา
พี่โทนร่วงว่ะ
ไม่ได้คนมาจากฝั่งพี่กูนะเนี่ย
ปักษา
อยู่หูอยู่หู
เรื่องนะชุบพี่โทนก่อน
เออซุปเลย
ดาวไปนึงละตรงข้างหน้า
เดี๋ยวจังมาเปิด
มันมาชุบอยู่อ่ะ
อ๋ออันนี้มันตีใหม่นะดน
ขอบคุณนะ
เออ
สามตัวสามตัวดาวนึงโมโคดาวโมโคดาว
มันดาวไปนึงละ
ขอของหน่อย
เออ
ปาดกระจาย
หมด
เมื่อบอก
เออหมดละหมดละ
สวย
นี่ใครปลาอะไรมาเนี่ย
เมื่อกี้นี่มันมาจากฝั่งบ้านโรงพยาบาลเนี่ย
แป๊บนึงนะเอาปลามัดก่อน
มันอยู่ฝั่งเงิน
ฟรามัดฟรามัดแล้ว
ฟังพี่มันไปใส่กับว่าฮู้
ฟามัดปืนโหดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันเออเนี่ยมันป่าแต่กระจายสายฟ้าซะเดี๋ยวอยู่อ่ะ
อยู่สิเลยวะ
อยู่บ้านโรงพยาบาลอ่ะเมื่อกี้เนี่ยได้คนป่า แต่มีหัวมันป่ามาจากที่เดิมแต่ว่ามันสายฟ้าอยู่มองระเบียง
อ๋อ
คนเบิ่งเข้าใจอยู่บอกครับอันนี้ภาษาที่เว้าอยู่สิเป็นภาษาอีสานนะครับผม
เฮ้ยยิงอยู่ยิงอยู่เนี่ย
ขอของหน่อย
สองตัวสามตัวตัวขวานั้น
ขวา
ตัวขวานั้นตัวนึงแล้วก็มงโคตัวนึงบนบ้านอีกตัวนึง
เอาตัวขวาเลยละกัน
เออเดี๋ยวซ้ายฮะ
เอานึง อีกตัวนึงนะ
สวย
skill ค้นหาและทำลายเลย
สองอีสอง เนี่ยอยู่ทางหัวเอ้ยมันอยู่หลังคาว่ะ
ฉันไปซ้าย
เฮ้ย นี่ ติด
ดาวมากูดาว
โอ้โหดาวว่ะ
นักโตมองนั่นน่ะ
ตัวนึงตัวนึงว่ะตรงเนี้ยตัวนึงเหลือตัวนึงละอีกตัวนึงลากออกไปละ ชิวชิวชุบได้
เดี๋ยวซุปก่อนแล้วกัน
อืม
อันนั้นเป็นตัวสุดท้ายของตีมันแล้วหรือเปล่าวะ
เฮ้ยมีเมนนะไอ้ผู้นึงนะผู้ชายอีกผู้นึง กีนี่กด
แต่ตอน
ยิงไม่ติด
เออ
เนี่ยตัวผู้ชายตัวนึง
แสดงว่าเหลือสองตัวเท่านั้นอ่ะ
เออแล้วก็ตัวไม่ยิงตัวนึง กำลังมาครับ อันนี้เป็นการเล่าภาษาอีสานนะครับผมใครฟังไม่รู้เรื่องก็ต้องฟัง
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เจ็บ
ให้รู้เรื่องนะครับ ภาษาบ้านเกิด ลุงเอามันให้เด้อ
ยิงมาทึกกูยิงมาทึก น่าละ ตัวผู้ชายแม่นมันหนีแล้วมั้งน่ะ มันทิมมีมันละ มันทิมลูกทิมเมีย มันจะไป
ใช้ skill ค้นหา
นี่ไงนี่ไง
ทางใด
และทำลายเลย
เอ้า
นี่ไงนี่ไงเอา
ขอของหน่อย
ยังอยู่บ่บัดทีนี้
ปืนเลย
กูเอง
มันยิงค่อย
สิจัดการมันเอง
มันยิงค่อยเมื่อกี้นี่มันยิงค่อย
บักอันนี้บ่ชนะมือกูดอก
เอามาเลยมันอยู่ข้างหัว กดมาไปฟังคุณละ
กูส้นมันกูยิงมันกูยิงมัน
สวย
กูซ้ำศพมันนั่น
เก็บของก่อนเอาของคืนก่อน
ฟามัดนั่นแหละอยู่ในเฮือนนะ
บเล่นแล้วฟาร์มัสบเล่นแล้ว บคือ
กูเล่นเอง สกาอยู่สกา
นี่ละสกาสาม สกาดีกว่า
มา เสมมานี่เสมมานี่
ทำไมพี่โทนถือที่เปิดตู้อยู่หลายอันนะพี่ เอาพี่โทนอย่าไปพีกอย่าไปพีกพี่เขาจะเข้าโรงงานกันแล้วเขาจะเข้าวงกันแล้วพี่
มันเปิดข้างไปแล้วนั่นน่ะไอเอ้ย
ใครมากดอะไรวะ
เปิดปั้นกล้องก่อนดีกว่าฮะ
เออไม่ได้เล่น
ได้หองรถเดี๋ยววะ
ไม่มี
เรียกรถมีบ่อ
ไม่ได้ไอโวก็มีได้ไอโวอะไรมานี่ พี่เดชได้ไลฟ์ด้วยไหมไม่ได้ไลฟ์ครับ
จนเลยบัดทีนี้
เดี๋ยวบูไลฟ์พรุ่งนี้
เอ้า กดผิด
เฮ้ยได้รถข้างหน้าว่ะ จัดว่าดีนะครับ
เห็นซากุระกูลั่นตลอดเลยวะเฮ้ย แต่ว่าเป็นอีหยัง มันคือเป็นจังสังบักสิงบังทรงไปเลย
ไปบ้างเลยเข้าหอนี่ดีกว่าเลยเออ
เข้าหอนี่กากันเลยนะ เออ เอาไอ้ด็อกขวามือนำนี่ก็ได้นะ
ไปเริ่มต้นดีกว่า
เอาให้มันรวยไปเลยก็จะได้เกาะสี่อันนี้
เออได้
เฮ้ยได้คนของ
เฮ้ย
เฮ้ยเจ็บนั่นน่ะ100 กว่าแล้ว
ฉันปักษา
ดาวดาว
นี่ข้างหลังห้ามรถนะครับ
ดาวดาวดาว
ไว้
ปลาทำไมพี่น้องเอ้ย ปืนแม่นอยู่บ่อันนี้เรียกว่าขี่เป็นอาวุธ แห้งอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้
รถมาว่ะ
มาอีกมาอีกบ่มึงมาอีกบ่มึงบัดนี้
อืม
มึงเสียจังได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 
เอาอะไรก็ได้มาเถอะแป๊บเดียว
เอ้ามึงเสียจังไดบัดนี้
ร้อย คราวเดียว
ทางนี้ทางผีผ่านน้อง จากคนไกลสู่ผี เอาเลยตั้งแท่นดีเลย นี่หินเหรอวะ
น่าจะแม่นมั้ยทางขวา
เจ็บมาก ดาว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 
เออดีท่านไปก่อนเลย ว่างเลยยิงไอ้โทนมา น่าจะทางขวาเลยเปล่าวะ
มากกว่า
ไปน้ำแล้วกัน เฮ้ยไงลิงขึ้นไหนลิงขึ้นไหน
เฮ้ยในเมืองนี้ได้ เฮ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก ได้ไฟได้ไปเลยใช่ปะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ได้แต่นี้
เอาอันนี้ไปคนนั้นน่ะ น่าจะดาวแล้วล่ะ
เออได้ละ
โอ้โหมึง
ยังเจ็บ
โคตรเจ็บอ่ะ
ครับกดกบก่อน
นึกว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่รอดเสย
ตัวที่ 3ของแมปเอ้าเฮ้ย กดไม่ติดได้ไง ได้สูบหลายอยู่วะ
ไป สามอันในสองอันละ
ยังจน
เอาละเหลือ 12 ตัวครับผม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอา
ขอของหน่อย
อุ้ยดาวว่ะหูจะไปวัดหู
ได้อยู่วะ
ซุปมีใดด้วย โอ้โคตรแหงอ่ะใครรอดอ่ะ ซุปได้นะขึ้นไปซุปตู้
เออ น่าซุปได้อยู่ในสูบฟ้า
ข้างล่างตัวเดียวอ่ะ
ไปเลยเกิดเลย
อยากได้เงินซื้อ item
เอาพี่โทนโยนเกมโอ้พี่
ไอโทนสีชีวิตวงบัตรทีนี้เอา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
งงมากเลย อยู่สิเลยแบบ
มันน่าจะยังอยู่ตัวเดียวอ่ะตรงเนี้ยหาเลยก็ได้ใครรอดอ่ะ
เฮ้ย
น่าจะหมดละมันใช้โอเลออนนำสกิลมันมีเหลือแล้ว
อยู่ไซมันอยู่ไซ
มันแน่เราไปแล้วมั้ง
ไปหามันมาเจอ อ๋อนี่ไงมันอยู่หัวนี่มันอยู่หัวมันอยู่หัว มันอยู่หัวจังซี่มันอยู่หัวจังซี่โอ้โหมันอยู่หัวจังซี่
สวย เหลืออีก สามตัว
อีกอยู่4ตัว
เออสี่ว่ะ ไอโทนตายไปแล้วนี่ว่ะ
นี่
เฮ้ย
ขวายิงแมปป่ะสะพานนี่แหละ
ว่าน่าจะอยู่เขื่อนแล้วนะ ชิดเลยนะชิดน้ำมึงเลยอ่ะ
เออ
ฉันปักษา ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ต้นมัน นะ
มึงมาดิมึงมาดิ
เหลืออีก3ตัว ว่าต้องมี
อยู่ไหนวะ
ทางพุนแน่เลยว่ะ
เฮ้ย นอกมอกขวามือมี ร่วงเลย
โอเค ผมไปพุนแล้วกัน
เดี๋ยวเก็บไอ้บอลก่อนแล้วกัน ถ้าเจอคนบอกนะ
อยู่มองเนินสาม เนี่ยมองโมโคอ่ะ
เออกำลังไป มึงไม่รอดดิ
อีตัวนึงยังไม่เห็นนะ
เฮ้ยมันยิงหัวเดี๋ยวนะตรงเนี้ยน่าจะสองหรือเปล่า
เหรอ
เออ
อยู่นครนั้นสองเลยเหรอวะ
น่าจะมั้ง
เออว่ะสองเลยว่ะอีดาวนึงดาวนึงดาวนึงอยู่หลังไอ้บอลอีกตัวนึง ชิดไอ้บอลเลย
นั่นแน่
สวย
ล่วงฮะ
เขียว
นี่เอาไปเลยบูย่าเท่ๆหนึ่งบรู เป็นไดน้องเป็นไดน้อง
สองสองตีรอบนี้บอมีพลาดรอบนี้เซฟตี้ขอดีนะเซฟตี้
จัดไปพี่
นี่จังหวะจะเอ๋ว่ะแม่งเอ้ยหลับเลย
เคลียร์รีบเกินไปจะไปดงตอเลย
ไม่ใช่เราซ้อนตาไง เราแลนไม่เป็นน่ะน้อง
ครับขอโทษครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เรามัวแต่ลำอ่ะ
อันนี้
ลำเตยลำโศกอ่ะ
โดนแน่ ไอจุดมึงโดนค่อยแน่บักจุดเอ้ย
ดาวสองดาวสอง
เล่นโมโคเลยนะ
เออเล่นอยู่
ขอของหน่อย
บนหัวเนี่ย
ดาวสามดาวสาม
เอาอีก
ยูชิโร่อีกแล้ว
เฮ้ยหน้าค่อยหน้าค่อยมี มาดิให้แดงๆ
ดุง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 
หลับเบาหลับ
น้อยน้อย
ไม่รอดยังไงก็ไม่รอด
เอาลูกเอาลูก
ยังไงก็ไม่รอดไอ้หมอนี่
เยอะมากเลยเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
มันเหมือนจะไปแท่นดีดว่ะ
กันเอาไปสามแล้วนะ นำเลยนำเลย
มันไปแท่นดีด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 แล้ว
นำมาเลยน้อง งานเร่งงานเร่งงานเร่ง ไหลต่อได้นะได้ฟาร์มาสแล้ว
เร็วว่ะ มันไปทางตู้ว่ะตู้ข้างล่างอ่ะ ตู้หน้าเมืองเรามีแน่เลย
ดูหน้าเมืองอ๋อ
ว่ามันโดดไปทางนั้น จากสมการแล้วคิดว่ามันน่าจะแล่นขึ้นเทิงเขา
กันรีบ
ไปตรง
เปล่า
ไปตู้ไปซื้อของ
นั้น
ไม่ได้ไปชายหาดไปซื้อของก่อน
เอ้ยยังอยู่ในตู้อยู่เลยว่ะโอ้โห
ขอของ
เลย
คิดเยอะไปหน่อยว่ะ
หน่อย
ไปเลย
โดดตัดมาเลยนะ อยู่เฮือนเหลืองอยู่เฮือนเหลือง
เดี๋ยวทามเรามาก่อนเฮ้ยได้กระสุนปืนอยู่นี่วะ
อยู่นั่นแหละ น้องมาฟังกูแล้วเอายิงหลังยิงหลังฟรีเลยฟรีเลยฟรีร้อย
ขอของหน่อย
เอาเฮือนละ โดดเอาเฮือนละอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเฮือน
เฮ้ยเอาหูให้นัดเดียวเลยโอ้โหฟุกเกิน
ไม่ตาย
น้องเอามาเลยเนาะ
จะให้เอง
โอ้ยนี่ยังฟุกไก่กองใหม่ใครร้อนนะ
skill cooldown อยู่
เฮ้ยเฮ้ย ภาพเดียวกันเลย
บใส่ละบใส่ละบใส่ละตั้งไว้ก่อนเนาะ ล้อมเลยปะ
skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ย
สวยเฮ้ยอะไรวะ มันให้สองหัวเลยว่ะ สุดยอดอีดี
เฮ้ยภาพนี้เลยที่โดนอ่ะชุบดิน้อง
รู้จักพาราแนวเปล่า
ชุบเลยชุบเลย
เก็บของทำไมอ่ะน้อง น้องเร่งมือดิน้อง น้องเร่งมือ
กำลังไปแล้วพี่
หมู่มันอยู่เมืองอันนี้ว่ะเคสทหาร
อืม
ไม่ใช่ตู้ก็อยู่ข้างๆนี่ไงน้องมึงจะวิ่งขึ้นไปไหน มึงไหวไหมเนี่ยอาการมึงไม่ค่อยไหวนะเนี่ย
ไหวสิ
มันไม่ไหวเลยน้องเดินผ่านตู้อย่างเงี้ย
สองการ
ของหาย
ยืนข้างเอ้ยยืนในดอกก่อนดีกว่า
ของหายเบิร์ดจังซี่ เย็นรับทาแล้วกัน
อืม
ไปตรงนั้น
มันหมู่มันอยู่ชื่อเลยนะ
อยู่เมืองอันเมืองตรงกลาง
ให้ไป
พี่โทนพี่โทนปืนผมพี่โทน
บริการมา
สวยพี่โทนขอลูกกระสุนหน่อยพี่ มันให้ผมเม็ดเดียวเลยอะ เกินเลเวลไปหน่อยวะ
กระโดดหมุนตัวแบบเมื่อกี้นี่เลยอ่ะให้เนื้อเตี๋ยวอ่ะโอ้โหแม่งโคตรโหดอ่ะทั้งสองโหเลย โหดไป จังซี่มันบ่ไหวดิเอ้ยมันยืนวงอ่ะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
หรือมันย่างผ่านมันอ่ะ
เดินผ่านหลายรอบแล้ววงอะ2 ปีแล้วมั้งเมืองมัน ไปไปไป
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไปด้วยไปด้วย
ยิง airdrop ออกเกาะตีเด้อ
เออ เอาเลย
เฮ้ยมันเล่นมาแล้วนะสายมืออะอยู่ก้อนหินใหญ่ว่ะ
นี่แบบโอเค
ถ้าเอาอยู่นี่เขาตายกันหมดแล้วเนี่ย คือดอกกระจาย
เฮ้ยใครมันขี่รถอะไรวะน่ะล่วงนั่นน่ะ
เฮ้ยยิงผม
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
นี่ข้างหลังก็มาว่ะ
ไม่เห็นคือไม่ยิงหัวมันนะ มันเคยปืนข้างล่าง
ข้างบนก็มาเฮ้ยไปมาก่อนเฮ้ย
ดาวนึงดาวนึง
อ้าวมันขี่รถมาทำไมอะน้องล่วงนี่
ค้นหาและทำลายเลย
ไอ้ป่ามฮับหรือเปล่าวะเนี่ย
ไปที่คลังแสง
ไม่ใช่นี่ว่ะ
เอ้าเกาะสี่หาย
บนเรามีปะ
พี่โทนขอเกาะสี่หน่อย
ด่านต่อเลยไหมเนี่ยในเมืองเนี่ยเอาเลยไหม
ขอเกาะสี่ให้น้องหน่อย
พี่เปิดผมก็ตามอ่ะ
ไปเลยเดิน
ขอของหน่อย
พี่นำให้อยู่
เนี่ยมันตายมองหินนี่แหละ
มันล่วงแล้วบ่
มีไหมได้ไหม
ตัวนึงเนี่ย
อ๋อถ้ามันล่วงตรงนี้ก็เปิดแอปเอากันเลยนะ
อืม
น่าจะได้เข้าแล้วมั้ง เอ๊ะอันที่ตัวใหญ่ๆอ่ะมาเทียมผู้อ่ะ
ที่เลยวะ
เนี่ย
เฮ้ย
ดาวดาว
อุ้ยร้อยกว่าร้อยกว่าสวย
มันดาวอยู่เทิงๆน้องเอามาเลยกูยิงมัน
ขอของหน่อย
มันอยู่ด้านซ้ายว่ะ
ดาวแล้วมันสิรัดคอย
อันนี้ที่เปิดคลังขึ้นไปเลย
เอออย่าไปเอานะ
ใครอยากสิไปเปิด เอาไปยิงบักอันนี้ก่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไปที่เลยแล้ววะ ไปเลย
เรียบร้อยนะโดนอย่างงี้
ไปที่คลังแสง
มันบ่รอดดอกโดนจังซี่นะ
เฮ้ย เจอตีนี่ตัวนึงว่ะ อยู่เชิงหัวว่ะ เชิงหัวว่ะเท้ามันเดี๋ยววะ
น้อง ตัวซับ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เท้าขึ้นไหมเท้าขึ้นบนหัวจะรู้ไหม
โอ้หนักเลยโดนเอ้ย
ผมเห็นโมโฟอยู่เมื่อกี้ตรงนี้มีตัว ไม่รู้ไปไหนละ
นี่ไงอยู่หน้าพี่เนี่ย ไงอยู่นี่แหละ มึงสิไปไซสิไปไซบักลา โอ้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  เฮ้ยไม่ตายเฉย
ค่อยกำลังไปหาซุมเจ้า เป็นยังไงบ้างไหวไหม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เรียบร้อย
เปิดตาล่าเลยแล้วกันมีคนยิงแมปอ่ะ
เฮ้ย
ขอของ
เฮ้ย
มีคน
หน่อย
คนยิงฟาร์มาสนั่นน่ะ
อยู่มองไอ้ก้อนหินเออ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
เฮ้ยสองตัวเลย
ขอของหน่อย
มันตัวเดิมเลยนี่ว่ามันยังไม่จำใช่ไหมล่ะ เฮ้ย
บัดนี้
ขอของหน่อย
ถ้าดักบักหินยังอยู่นะ
สามตัว
มันยัดตัวบ่ยัดยัง
ยังอยู่ก้อนหินยิงได้นะ แล้วก็ไอ้วอลเขียวข้างนอกเห็นมาตัวนึงอ่ะ เอ้ยยังนี่ว่ายังมีอะไรก้อนหินเนี่ย
หินดันมาละ
เฮ้ยยัดกูแล้ว ดาว เดี๋ยวไอ้วอลเขียว
ดาวนึงว่ากันดาวนึง
โดนตัวยิงได้นั่นน่ะไอ้
อันนี้นะ
วอล210อ่ะเห็นอยู่โล่งๆเลย
นี่กันยิงกับตัวนี้อยู่
เจ็บมาก ต้องไปเองแล้วน่ะ
ขอของหน่อย
เดี๋ยวกูซัดเอง อุ้ยเจ็บมากไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ตายได้ไงวะ
โอ้โห ตรงนี้มันชุบกันแล้วมันก็ไปแล้วไปช่วยตัวก่อนดีกว่าวะ
ขอของหน่อย
มันน่าจะฟังตัวแล้วอ่ะ ตัวจ้าเอเลยนะ กูต้องฝากพันสามนะมึงเอ้ย
ซอยกูแน่ซอยกูแน่กูถือ
ต่อโคบอยู่เฮ้ยมันได้ตรง ทางกลางมองกลางนะใจเย็นๆ
ให้บางกันสองตัวสามตัวนะระวังนะ
เออวางล่างก่อน
ตอนนี้กันปล่อยให้มันไปหาตัวหมดเลยอะ ตีใหม่เขาอีกนะ
เออ
มันไปตู้ละ
โอเค กูจะนำมันไป ถ้า
เออ
ตัวระวังประตูซ้ายโผล่มานะ เนี่ย120อ่ะ
นี่มันอยู่ไหนทางคุณฟังคุณอะ
เออมันออกไปฝั่งนู้นออกไปฝั่งนู้นดาวข้างในอีกตัวนึง ข้างในดาว
เออ
ตรงกลางว่ะเฮ้ยเจ็บว่ะเหี้ย
ไอ้ตรงกลางสองเลยไอ้เจ็บสองเจ็บสองดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อยู่ที่เราอีกตัวนึงว่ะ
ไอ้อยู่วางเก่าเลยวางเก่าเลย
ข้างนอกหรือเปล่าวะ
เออวางเก่าเลย มันอยู่เทิงหัว
ข้างล่างหรือข้างบนวะเนี่ย
อยู่เทิง
เฮ้ยโดดลง
โดนลงวางเลยวะ
เนี่ย มันตั้งไอ้บอลนี่ว่าไอ้เชี่ย
อยู่เทิงแบบ
ได้ยิน
เออ ได้ยินเสียงไอ้นี้มันเหี้ย
ไอ้เท้าหุ่นน้ำตกนะ
ข้างบนนะข้างบนนะเจอไหม
ข้างบนไม่เห็นนะข้างบนไม่เห็น
เอ้าแล้วมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันเหี้ย
อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่านี่ไงในห้องน้ำเนี่ย
เจ็บมาก ดาว เกือบแล้ว ก็ว่าอยู่มันโดดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย กูสงสัยอยู่เมื่อกี้เนี้ย
สุดท้ายมันมาตรงนี้ช่วยเพื่อนได้อยู่
ปัญญาก่อน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบถอยไม่รีบ
เออ
ไปเก็บกล่องตรงนี้ทาแล้วกัน
โอ้ฟาร์มัดแม่งโหดชิบหายเลยเหี้ยเอ้ย คมจริงๆขออย่างเดียวว่ามีคนแทงให้กู
มีศพให้เก็บไหมครับ
มีอยู่นะ
มีดิ นี่ไง
เก็บไปเรื่อยเดี๋ยวก็มีให้เองอ่ะ
เต็มเลยเมื่อกี้ไม่ได้ดูหรอวะ
พลาดเลย
มีเหรียญเยอะประมาณดนจะได้ 400อ่ะ
1,100 เนี่ยเรียน
แต่ละ
ตีขึ้นมาพี่
เฮ้ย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  เอ็งขึ้นตรงไหน
ตีใครวะ
พี่เขาตายไปแล้วอะ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมเท้าขึ้นอ่ะ
อ๋อพี่โทน
ใช่ ของพี่โทน
ตีใหม่หรือเปล่าวะได้โดนอยู่วะเปิดโดนไว้อะไรนะ
ไปตรงนั้น
มีได้เลย
เผื่อไปแล้วมันจะเอ เหมือนเมื่อกี้นี้
ไปหัดภาษามาดิ
ตอนนี้ยังไม่ทันเอ้ยมัตซากุระอยู่ศพไหนก็ไม่รู้ว่ายังไม่ทันได้เบิ่งเลย
น่าจะอยู่ศพหรือเปล่า
แต่เหมือนจะมีคนใช้อยู่นะ
ศพที่ยิงพี่โทนไปไหนแล้ว
พี่โทนมันอยู่มองใดเนาะ มาร์กในแผนที่ได้ไหมพี่ว่าพี่โดนจากตรงไหน
เฮ้ย ระเบิดว่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่ไง
นี่ไง
ไม่คุ้นเลยว่ะ บักอันนี้มึงพิลึก
ยังไก่อ่ะ
มึงอย่าพิลึกเลยได้บักอันนี้มึงมาจากนอกวงนะมึงมาเกิดนะบักคนตีนมึงตายแน่ๆล่ะชีวิตมึงน่ะ
เอามาเลยน้องรุมเลย
ไอ้การให้มึงแน่นอนล่ะ
แล้วพี่โทนแค้นแล้วพี่โทนแค้นจัดอ่ะ
ตามเห็นละ จ้าเอ๋ ยิงมู มันยิงมูค่อยบอก อันนี้อ้ายค่อยถึงหมดเลยนี่ จะบ่ไหวดอกจะบ่ไหวดอกสาวสามตัว น้องเดินแนบชิดติดหัวใจพี่เลยน้องรอบนี้เป็นซับอะเองอย่าเดินห่างพี่นะ
skill cooldown อยู่
พี่ตายเลยนะมันโดนฟุบฟุบหายเลยนะ
แต่ตาหน้าเอา skill ซับมา
skill cooldown อยู่
ไปทางเล่น skill ซับไปแล้ว
เอ้ยหายว่ะมีหมัดซากุระในตัวปะ ไม่เป็นไรหรอกใช้พันปักษาก็ได้อยู่
เจอคนละกดก่อนเลยอ่ะแล้วก็ไปเอา skill คนอื่นเอา
อืม
ถ้าไปกดแดบทับก่อนไม่ค่อยคุ้มใช่ไหมกัน
สีบะมีวะ มองนี้ไม่ได้คนได้ไงวะเฮ้ยนี่ไง
เอ้ยเครื่องแรปเครื่องแรป
ที่กูไม่ได้สู้วิ่งไววะ
เครื่องดีดเครื่องดีดดีดขึ้นแรปนะโอ้โหฟรีเลยอย่างเงี้ย ได้ออกอ่ะ
เย็บไม่ได้วะเฮ้ยได้อยู่
ได้นำไปเลย
มาแล้ว เจอพอดี นั่งคิวพันยาตัวนี้ดาวสอง
พี่เลอะ โอ้โห ล่วงสองแบบซิวๆนี่ไงเก็บของดีนะล่วง
สวย
อยู่ไซอีมันอยู่ไซอีเอ้
ว่าข้างหน้าต้องได้อีกแน่เลยวะ
ย
ไม่จะดาวไอ้เชี่ยเจ็บมาก อยู่ตรงนี้แหละ พันปักษา
ร่วงหมดเลย
ร้อย
งานไหว
ตามมาตามมาตามมา งานไหวพ่อแม่พี่น้องงานไหว
กลับมาเมืองเดิมที่เราลงเลยว่ะ
เรื่องส่งเสร็จ น่าจะอยู่ซุซอกซุมุมเลยมั้งเนี่ย
โอ้20 คนเลยนะ
ว่าต้องโดดต้องได้โดนเท้าหลังแน่เลยว่ะ
เฮ้ยซ้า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 ย
คิวค้นหาและทำลายเลย
ร่วง
โอ้ยแป๊บเดียวอะปุ๊บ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 ล่วง
นี่บักเก้าเลย
เฮ้ยบ้านไม้บ้านไม้โดน
มันไม่เลยวะ
บ้านไม้ซ้ายบน ที่สองไปหา
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยสองตัวนั้นว่ะ
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
สองตัวเพื่อได้ดักกระจายวะปลาดักกระจายนินจาไปก่อนดิ
ไม่มีเลยมีแต่ระเบิดปกติ ไม่ว่าเรากดพันปักษาซาดแน่นอนอ่ะ
งั้นกูเข้าไปพันปักษาเลยแล้วกันนะกูวัดเลยแล้วกันนะ
เออวัดเหมือนกัน ใครไม่วัดกูวัดเลยละกันเฮ้ย
ดาวดาวสอง
โอ้โห ข้างบนยิงมาเกือบอาเมน
มันอยู่มังหูเลย เพื่อขับรถมอไซค์ปะ
อ่ะ
ตามมา
เอามันเลยต่อเนื่อง
จัดมาเลย
ไอ้มันยิงค่อยมันยิงค่อยอุ้ยอุ้ยมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
เปิดหลังกู ดาวนึงดาวนึงทั้งเมืองดาวนึง
อ้าวอ้าวเรียบร้อยข้างล่างสันนึงสันนึง
จะดาวสองจะดาวสอง
ลัดมาได้นึงลัดมาได้นึง
สวยสวย
เอาเลยเอาเลยยัดเลยยัดเลยอย่างนี้ยัดเลย
ซัดเลยโอ้มันลากกูไปแล้วแน่เลยว่ะ
ขอของหน่อย
เฮาเลยนะเฮาเลยนะ
ขวายัดมานะ
ดาวอีกนึงดาวอีกนึง เฮียว่ะ เฮียไปใส่ว่ะ กูสิหมดแล้วมันลาดกูตัวนึงอ่ะ
ไปตรงนั้น ขอของหน่อย
ไอ้หน้าตัวใดตัวนึงนั่นในซ้ายซ้ายซ้ายห้องนั่นเลยอ่ะ ไอ้มีคนตามหลังตัวไป
ปักษาซากุระ
สองตัว
หมดหมดหมดนี่ไง
โอ้โหมาดิคอมโบพ่อแม่พี่น้องไอ้สัตว์เอ้ย ไถหนึ่งใบไถหนึ่งสตัน อยู่วงซุปอ่ะ
ใช่เหรอไม่เห็นนะ
ขอของหน่อย
ที่ขวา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 ฟามาสนะขวาฟามาสอยู่หินใหญ่
เออ
ข้างซ้ายอยู่ว่าง
อยู่บงวงเลยอ่ะอยู่บงเสาอ่ะ
โอเค
ถ้าได้เพื่อนเลยกับปลาไปก็ได้นะ
มีใดเลยแต่แค่แฟตฟีดมันป่าไม่ฮอดอ่ะ
เฮ้ย142ว่ะกูเล่นนะ
เออเล่นเลย เดี๋ยวไปบังตัวขวาเฮ้ยถ้างั้นอ่ะตัวดินทรายไป
อ่ะฮะ เอ้ยมันยิงตายว่ะตัวเนี้ย ดาวดาว
เหมือนมันยิงซ้ายล้มไปเลยว่ะเมื่อกี้เนี่ยแม่นเลยว่ะ
เออมันยิงซ้ายตายไปเลยคิวปิดเอเค
เฮ้ยยังอยู่อยู่ซ้ายซ้ายใครรอดซ้ายใครรอดโหลซ้ายใครรอดฟาร์มาส
เจ็บอยู่นะเหลือ3 เม็ดคำเลยนะ
เออ
ขอของหน่อย
ซ้อนอยู่ ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่
น่าอยู่หลังไอ้บอป่ะ
พันปัก
พันปักษาเอ้ามันฮีไอ้เชี่ยเอ้ย มันหาย
เฮ้ยได้ตัวสไนอยู่นะ
มันลอกได้หายนี่ อยู่หลังบ้านฝั่งกูเนี่ยไส้เดียวไส้เดียว
เฮ้ยข้างในข้างในข้างในยิงกันอยู่อ่ะ ไปดิไปดิไปดิ
น่าจะเซ็ตกูแล้วแหละ
น้ำใจน้ำเดือดหรือเปล่า
พันปักษา
อุ้ย ดีนะ3 เม็ดตาย มาตัวสุดท้ายเดี๋ยวกูจัดการเอง
เหยียบเย่
อย่างตึงครับจาน
ตัวขี้กวางไปล่อมันอ่ะ
มันอยู่สิเลย
ได้ขอพันปักษาดิ ไอ้ขออันนั้นนี่ขอมัดใส่แต่ มัดซากุระดิ
มีได้กดไปละ
ไม่ เห็น
กดไปละ
อ๋อ
เนี่ยศพน้องอ่ะเนี่ยน้องเนี่ย
ขี้กวางขี้กวางหามันอ่ะ ได้บ่
น้องก็ได้สกิลกดอยู่ได้คาถาไฟอ่ะ
เนี่ย นะกระโดดหามันกัน เห็นมันเดี๋ยวกูสิใส่มันเอง กูใส่แหละ บักลาอยู่ใส่ละออกมาละ
ไม่เห็นเปล่า
ขอของหน่อย
เอ้ย พ่อแม่ให้อภัยเจ้าแล้ว
ไม่รู้อยู่ไหน
เครื่องหลังคาหรือเปล่าวะ
มึงไปแอบอยู่ไสอีกน้องเอ้ย
อ๋อนี่เห็นละอยู่หลังต้นไม้อ้าว
อ้าว เอาตัวเองซะด้วยนะ
มาที่นี่
เฮ้ย
ป่าจู
เฮ้ย
เรียบร้อย
อ่า
ตีโหลนี่ว่า
เรียบ มันจะเอาผมไปด้วยเฉย เวอร์ชันอยู่ ผมไม่เข้าซอง